ลูกสาวอายุหกขวบเลือดกำเดาชอบไหลทำอย่างไรดีนะคะ ก่อนอื่นหมอต้องแนะนำเป็นสองอย่างก่อนนะคะว่าน้องเนี่ยเขาชอบเอามือไปแกะแคะเกาอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือไปโดนปุ๊บปุ๊บมันก็ไหลออกมาได้เพราะเด็กเนี่ยบางทีเส้นเลือดผิวหนังอะไรเขายังเบาบางอยู่มันก็เลยจะแตกเปราะได้ง่ายนะคะก็จะมีเลือดกำเดาไหลออกมาได้อันนี้ก็แนะนำให้ระวังก็พอนะคะแต่ว่า น้องเขาอยู่เฉยๆเลือดกำเดาก็ไหลออกมาแบบนี้นะคะ ก็ ทางสายแพทย์จีนเนี่ยเลือดกำเดาไหลเนี่ยจะเกี่ยวกับความร้อนต่างๆนะคะที่อยู่ในปอดเออปอดเนี่ยเขาจะเปิดทวารที่จมูกนะคะก็จะสัมพันธ์กันกับปอดถ้าเกิดว่าอันนี้มีปัญหาเนี่ยสามารถทานยาจีนหรือว่ากดจุดได้นะคะแต่ว่าหมอจะแนะนำให้ไปหาคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันก่อนไปตรวจว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีเนี่ยก็มาพบแพทย์แผนจีนได้นะคะแต่ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยคือเด็กหกขวบหมอไม่ค่อยแนะนำให้ทานยาเท่าไหร่นะคะก็จะ บอกหนึ่งกดจุดนะคะแก้ เอ่อเลือดกำเดาไหลนะคะจุดนั้นก็คือจุดขงจุ้ยนะคะมันจะเป็นจุดบนเส้นลมปราณของปอดนั่นเองนะคะ ปึ๊บอืมแต่อย่างนี้จะเห็นไหม ก็นับมาจากข้อมือของเรานะคะชีชุนก็คือเราแบ่งตั้งแต่ข้อพับตรงเนี้ยเป็นหกชุนเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงกล้ามเนื้อนูนๆตรงนี้นะคะลงมา กดทั้งสองข้างนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าไหลข้างนี้เราก็มากด ข้างถ้าไหลข้างขวาเราก็มากดข้างซ้ายไหลข้างซ้ายก็มากดข้างขวานะคะกดก็จะช่วยให้เลือดกำเดาไหลได้แต่ระหว่างนั้นเนี่ย วิธีหยุดเลือดกำเดาไหลนะคะก็คือให้กดจมูกแล้วก้มหน้านิดนึงนะคะ แบบนี้เนี่ยกดค้างไว้แล้วเลือดกำเดาก็จะหยุดไหลเอาผ้าเย็นมาประคบที่หน้าผากด้วยก็ดีนะคะ ตอนเด็กๆหมอก็ชอบเลือดกำเดาไหลนะคะแล้วคุณแม่เนี่ยไปฟัง ใครพูดมาก็ไม่ทราบนะคะว่าให้ทานน้ำผึ้ง หลังจากนั้นก็ทานน้ำผึ้งหมอก็ทานน้ำผึ้งมาตลอดเลยนะคะจนเรียนจบเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้ทานแล้วก็คือเลือด ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าเลือดกำเดาหมอก็ ช่วงเด็กๆเนี่ยก็เริ่มไม่ไหลแล้วนะคะมันก็จะมาไหลบ้างไม่ไหลบ้างแล้วแต่ แล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไหลนะคะหมอก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับความร้อนในร่างกายหมอเช่นเดียวกันเนาะก็ยังไงก็ลองไปจิบน้ำผึ้งน้ำผึ้งแท้ๆนะคะไปหาน้ำผึ้งแท้ๆมาทานสักจิบๆปลายๆลิ้นก็พอนะคะแล้วก็ดื่มน้ำอุ่นตามเยอะๆแบบนี้นะคะก็จะช่วยได้ค่ะ